กินต่อค่ะกินมือด้วยบ้านี่มือด้วยบ้า่โบสะาใจกินมือแท่นมือเลยค่ะอืม มีคนมาจอกเบิ้อง่อยหอมแดงหอมแดงเอ้ยย่นเอ้ยเอ้ยย่นเอ้ย ก no ินปลากินผักซีเหล้าออม

แล้วก็แนเอกบอลโอโคแน่นโคแนน ดีเลียนบเอร่อย chúng ta em thay khỏi chiến như ngay Mm บึ้งหลักก็คืองูเนาะคือ <laughs> งูใซ่ <laughs> อร่อยหมดแล้วเกี่ยงตับ <laughs> คนตีกันนะคนข้างบ้านคนข้างบ้านตีกันอินาสตคบอย่า อัวหรอกเพื่อมันฟันไ่อัวหรอก <c oughs> คนคางบ้านตีกันเสียงดังสนั่งวันไหวแต่ไอไม่สนไอกินอย่างเดียวบ้านใครบ้านมันบ้านฉันมีแต่ความสุข hay chụp bên ở à đây có chăng hùa chỉ là trong con về khẩu cay okay nào so เลกเล็บานเล็กคบอ a กบานเล็บนอกที่ไหนก็เหมือนกันหมดกกันักกันก็หนัก ใกล้ค่อยแล้วกันค่อยไม่สมที่ไหนไม่มีความสุขคอยไปยู่เด้อคอยยู่ตะวางที่มีความสุดเฮยบวนดีแล้วออิ่ม ถ้าชอบคลิปก็ช่วยกดติดตามแนเดอ์ค่ะเดอ์ขอบคุณหลายๆค่ะเดี๋ยวสิมากินข่าวให้เบิงสูเทียสูเมอส์เว่นนอก,กินแบบนี้ล่ะกินไปตามภาษาตามมีตามเกิดเพชรขอบคุณหลายๆค่ะบายบายค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี อดี่โทรศัพท์เขามาเบิ่งข่อยได้เด้อเห็นว่ากระดายน่องไม่น่องไม่คู่แข่งยายชมพูพนะ <c oughs> กับยายดาวยายดาวหนฮอนแลนด์